เด็กๆ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องการหารอีกเช่นเคย เด็กๆอาจจะคิดว่ายาก แต่เชื่อเถอะค่ะว่ายังไงเด็กๆก็ทำได้ ครูเชื่อนะคะว่าเด็กๆทำได้ ขอให้เด็กๆตั้งใจฟังคลิป แล้วก็ตั้งใจฝึกทำแบบฝึกหัด ทำไมครูถึงให้ทำแบบฝึกหัด นั่นเป็นเพราะว่าแบบฝึกหัดเราจะนำมาใช้ทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไป ว่าเราเรียนแล้วเราเข้าใจไหม เราไม่เข้าใจตรงไหน ตรวจสอบได้จากแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ฉะนั้นให้เด็กๆตั้งใจแล้วก็ใส่ใจในการชมคลิปทำแบบฝึกหัด เพื่อมาส่งครู เวลาครูตรวจสอบคอมเมนต์กลับไป ขอให้นักเรียนใส่ใจกับคอมเมนต์ครู หากไม่เข้าใจอะไรยังไง สามารถถามหรือท้วงติงอะไรได้เสมอค่ะ ค่ะ เด็กๆตั้งใจชมคลิปนะคะ แล้วก็ชมให้จบด้วยนะ อย่าลืมค่ะ
มาต่อกันที่หารสั้นนะคะ หารสั้นแน่นอนว่าต้องสั้น วิธีต้องสั้นกว่าการหารยาวแน่นอน ถูกต้องไหมคะ เรามาดูเครื่องหมายการหารสั้น จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โจทย์บอกว่า 38,375 หาร 4 1 2 3 4 5 มี 5 หลัก ถ้าเราจะเอาใส่ในช่องเราต้องนับก่อนนะ 1 2 3 4 5 แสดงว่าต้องเริ่มจากตรงนี้ ใช่ไหมคะ 38,375 เด็กๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องหารสั้นในตาราง นั่นเป็นเพราะว่า หนังสือเล่มนี้ต้องการให้เด็กๆหารตั้งให้ตรงหลักนะคะ หารสั้นนะคะ ขีดด้านล่าง จะต่างจากหารยาวนะคะ หารยาวขีดด้านบนถูกต้องไหม แต่หารสั้นจะเป็นขีดด้านล่าง ตัวหารอยู่ด้านนอกเช่นกันค่ะ ตัวนี้หาร 4 เนาะ มาเริ่มกันค่ะ 4 คูณอะไรได้ 3 ครูเคยบอกแล้วว่าตัวแรกที่เราหารจะต้องมากกว่าตัวหาร มันถึงจะทำง่ายเนาะ ท่องสูตรคูณแม่ 4 เลย ทีนี้เราก็เลยเลื่อนมาดูเป็น 38 4 คูณอะไรได้ 38 ทำไมไม่ดูว่า 4 คูณอะไรได้ 3 ที่จริงก็มี 40 ใช่ไหม แต่ว่า คือเทคนิคคิดลัดง่ายๆก่อน เอาง่ายๆ ตัวแรกให้มากกว่าตัวหาร ฉะนั้นตัวแรกถ้ายังไม่มากกว่าตัวหารเลื่อนมาเรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ ถ้ามากกว่าแล้วก็พอ อย่างตัวนี้จาก 3 เลื่อนมาดูเป็น 38 มากกว่าตัวหารแล้วก็พอนะคะ ก็จะเป็น 4 คูณอะไรได้ 38 ท่องสูตรคูณแม่ 4 ช่วยนะคะ 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 เป็น 40 40 เกิน 4 9 เป็น 36 36 ไม่ถึง 38 38 ลบ 36 เหลือ 2 ใส่ 2 ข้างหน้าตัวถัดไปกลายเป็น 23 หาต่อไปค่ะว่า 4 คูณอะไรได้ 23 4 5 20 4 6 24 เกิน ใช้ 4 5 4 5 เป็น 20 ไม่ถึง 23 23 ลบ 20 เหลือ 3 ใส่ 3 หน้าตัวเลขถัดไปกลายเป็น 37 4 คูณอะไรได้ 37 คะ 4 4 9 36 40 เป็น 40 เกิน ต้องใช้ 4 9 36 36 ไม่ถึง 37 37 ลบ 36 เหลืออยู่ 1 ใส่ 1 หน้าตัวถัดไป กลายเป็น 15 หาว่า 4 คูณอะไรได้ 15 4 3 12 4 4 16 เกิน ต้องเป็น 4 3 12 หมดแล้ว 12 ไม่ถึง 15 15 ลบ 12 เหลือ 3 ฉะนั้นตัวนี้เรียกว่า เศษค่ะ เศษ 3 เพราะเมื่อสักครู่ 4 คูณ 3 เป็น 12 ไม่ถึง 15 15 ลบ 12 เหลือ 3 ก็เลยเรียกว่าเศษ 3 ได้คำตอบแล้วขีด 2 เส้นนะคะ โอเค ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ ตรวจสอบเหมือนกันกับหารยาวเลยค่ะ คือถ้าใครจำได้นะคะ ตัวหารคูณตัวคำตอบ ในที่นี้ก็คือ 9,593 จากนั้นถ้ามีเศษบวกเศษ ตัวหารคูณคำตอบ 9,593 บวกเศษ เศษก็คือ 3 แล้วเราก็ไปตั้งคูณดูว่าจะได้เป็นตัวตั้งจริงไหม สมมตินี่คือกระดาษทด คูณ 4 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 4 9 3 6 3 7 ตัวทด 3 4 5 20 บวกตัวทด 3 เป็น 23 ทด 2 4 9 3 6 บวกตัวทด 2 เป็น 38 แล้วก็บวกเศษ บวกไป 3 ใช่ไหมคะ บวกไป 3 ก็จะได้ออกมาเป็น ตัวตั้ง 38,375 เด็กๆเห็นไหมคะว่าเวลาครูตรวจคำตอบ ครูจะไม่เขียนเลยว่าตอบเท่ากับตัวตั้ง เราต้องไปตรวจจริงๆค่ะ ถึงจะเรียกว่าตรวจคำตอบ เราจะได้รู้ว่าเราหารถูกไหม ดังนั้น 38,375 หาร 4 ก็เลยเท่ากับ คำตอบ 9,593 เศษเท่าไหร่คะ เศษ 3 โอเคนะคะ ตอบ 9,593 ใส่ลูกน้ำด้วย เศษ 3 นี่แหละค่ะ คือการหารสั้นนั่นเอง โอเคนะคะ
สรุปการหารสั้นนะคะ ที่ตัวหารมี 1 หลัก เราจะหารจากซ้ายไปขวาทีละหลัก ผลลัพธ์ประกอบด้วยผลหารและเศษ เศษทุกตัวน้อยกว่าตัวหาร แล้วถ้าเศษเป็น 0 แสดงว่าเราหารลงตัว แต่ถ้าเศษไม่เป็น 0 ก็แสดงว่าเราหารไม่ลงตัวนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดที่ใช้ทบทวนความรู้ในวันนี้ก็คือ หน้า 55 ข้อ 1 กับข้อ 2 การหารสั้นนะคะ แล้วก็หน้า 58 เฉพาะกับข้อ 3 กับข้อ 4 เป็นเรื่องการหารสั้นล้วนๆนะคะ หากไม่เข้าใจย้อนกลับไปชมคลิป หรือสอบถามครูได้เสมอค่ะ